สวัสดีอยู่กับผม Q Q เอง วันนี้ผมมาลงคลิปในการเล่นเกมนะเพราะช่องเก่ามันเดี้ยงแล้วอะส่วนเกมที่เรามาถ่ายนะก็คือเกม Teletubbies นะ ซึ่งเกมนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ มันจะมีแต่ความบันเทิงและความตลกกันนะ งั้นเป็นไงไปดูกันเลย
กลัวจัง <laughs> กลัวจัง
กลัวจริง
ตีตีต
กลัว
ี
ใครตามตูดกูมาปะวะ
ตีตีตี
พี่นั่นแหละ เองอยู่นู่นอะ
พี่เป๊กอยู่ไหนอ่ะ
พี่พี่กำลังพี่กำลังเข้า
อุ้ยตัวอะไรนี่ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นพี่เป๊ก
พี่เป๊กตัดหน้ากล้องไง <laughs> พี่พี่เป๊กตัดหน้ากล้อง
เปิดคลิปแล้วเหรอ
เออเปิดตั้งนานแล้วล่ะ
อ๋อ
เอองั้นพี่ถ่ายคลิปด้วยมา
ไม่ต้องถ่าย
จะถ่ายอ่ะ
ไปเออถ่าย
กูเป็นฆาตกรนะทำไมอ่ะ
พี่เป๊ก
<laughs> พี่เป๊กเป็นตัวอันตรายบอกเลย พี่เป๊กเป็นตัวอันตรายสุดๆแล้ว
รอโน่ด้วย
มาหาพี่สิพี่พี่กำลังอยู่อะไรนะ
โน่โน่วิ่งตะเลิดไม่ทัน
กระโดดดอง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 รอรอคนเก็บ
พี่
ใครเห็นเลยนอกกันดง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 
เท้าไง
เนี่ยพี่เนี่ยกระโดด
เว้ยเห็นหน้าตัวเองไม่แสไม่ตกใจ เห็นหน้าตัวเองก็ตกใจเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเห็นโตโน่ว่ะอยากเอาอยู่นะ จัดดีไหมวะ
จะเอาจะเอาอีโน่เหรอ
เออ
ไม่ให้เอา
เห็นแล้วสีขาวดองดองดองมาแล้วจ้า
แม่ไหนอยู่ไหนอ่ะ
ไอโน่ไม่เห็นจริงดิ ดองจับดอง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 
อย่าว่า
ดองดอง
โน่โน่มันอยู่กับโน่ละ
ดอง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 
ตอนนี้เขาอยู่กับโน่แล้ว โน่วิ่งโน่วิ่ง
ดอง surprise motherfucker
โอเคตอนนี้มีคนแตกแล้ว หวัดดีไหนวะอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเฮ้ยเห็นแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนวะม่วงสีม่วงสีม่วงพวกไก่พวกไก่ พวกไก่ พวกไก่ที่แท้จริง
Surprise motherfucker
พวกไก่ที่แท้จริง
ดองดองดองว่าไงโตโน่
เอ้ย อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย
ก็เป็นคนกรีดร้อง
อาชึบ อาชึบเกตข้าสัตว์ เออเก็บละ
อ้าว ไอเวนตาย
กี
อ่าเข้าตาช้อปปี้เออ
กี
โอ้ยโน่รีบเข้ามาเลยโน่
กีจ๋า
อย่าไม่ต้องเอาผมผมคนเดียวก็หล่อเกิน
ไม่น่าเดินเข้าไปหาพี่เป๊กเลย
เยโด
โหโหนี่เจ้าแทนที่เจ้าจะคิดหนีแต่กลับเดินเข้ามาหาข้าอย่างงั้นเหรออยู่ไหนวะ เข้ามาไอ้โน่เข้ามา
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงกี่นี่ไว้ก่อนพี่ขอถ่ายคลิปไว้ก่อนคลิปมันนานไป
กลัว
มันต้องนานๆกว่านี้มันจะได้แบบ
ตัวอะไรวะเนี่ย
กี่เกือบตายแล้วนะ อ
ไฮี
ว่าไงเจ๊
ตายไหมเนี่ย
จะว่าไปแล้วเกมนี้ก็เล่นยากกันนะเนี่ย <laughs> มีพี่
เกมนี้ก็เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยเด้ว่าไงกี่อยู่ด้านหลัง
พี่เป๊ก เล่นกับ เอ ไอ ยากกว่านี้นะเพราะผีจะมาเยอะผีจะมันมามาต่อต่อเนื่องเลยคือผีจะมีประมาณสามตัวถึงห้าตัวขึ้นไปในเกมนี้
ใช่เหรอ
ใช่ถ้าเล่นกับ เอ ไอ นะ
เอ ไอ อยากเล่นว่ะ
ลองปะล่ะสามคนอะล่าท้าผีนะ
เออพี่พี่ขอเป็นฆาตกร
ไม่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 โอเคก็ได้รอบนึงนะ
รอบหนึ่งได้ปะ เออรอบเดียวอยากรู้
โอ้ยโอ้ my god
ไม่กุดเด็ดกี่โอ้ my god ดูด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 
ตำลึง ตำลึงมาจากไหนวะน่ะ เมื่อกี้นี้หน้าตำลึงใครวะเนี่ย
สะพายมาดับฟักเกอร์กี่
อยู่ข้างหลังผมใช่ไหมให้เดานะ
โคตรนานเลย
เออ
น้องรีบเข้ามาเลยกลัว
อ่ะอ่ะงั้นไปก่อน
เออดีมาก
มันยังไม่ห่อเลยเนี่ย
อย่าเมโล
แค่มาไล่ล่าไอ้โน่เฉยๆไอ้กีเก็บไว้
อย่าเมโล อาจุบ
เก็บไว้เป็นขนม
ผมไม่ใช่ขนมหวานนะ
จะเก็บล้อโน่เหรอ
พี่กำลังจุกล้อโน่อยู่นะรู้ตัวไหมเนี่ย
จ้าอี
ไหนวะ อ๋อรู้แล้วอยู่ตรงไหน อันนี้อันนี้อันนี้ติดต้นไม้ติดต้นไม้จุกเหรอจุกต้นไม้จุกต้นไม้จุกต้นไม้
จะมาเล่นกับสายจุกที่แท้ทรู
แตกหนึ่งแล้วแตกเลย
ไหนเก้าสีเหรอ
อะไรนะพี่อยู่กับกู
พี่เป๊กน้องกำลังไปหา
เทียบทะเล ทะเลทับบี้รวมตัว
มันคลอดลูกอีกแล้ว
ทะเลทับบี้รวมตัว
พี่เป๊กไปตามตูดพี่เป๊กอะ
เออมันตามพี่ไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโนไม่อยู่แล้วโนไม่อยู่อุ้ยอะไรอุ้ยอุ้ยตัวอะไรนี่พี่เป๊ก
มันมันคลอดลูก อู้ มัน มันตามพี่มามัน
ไอ้นู่นยายนู่นมัน
น้อง
โนย่อส่วน
จะได้ก็บ่รู้
มันตามพี่มามันตามพี่มาช่วยด้วยมันตามพี่มา
ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยอยู่กันสองตัว
ไม่รู้อะ
วิ่งดูกูอยู่นะ
ดูดูพี่กี่
ใช่มันมันมันกำลังมันทำมันกำลังมองตาแค่มองตาก็รู้ใจใช่ไหมคู่หู
แค่มองตาก็รู้ใจกูกดโยกดตีไปหนึ่งที
ใครก็ได้มาหาโน่หนึ่งคน
ไอ้น้าพี่ดีละ
โนโนโนพี่กำลังไปพี่กำลังไป
เอ้ยมันหายไปตัวหนึ่ง
มันจะมาหาพี่ไงล่ะหนูอยู่
มันอะ มันไปแล้วมันไปแล้วมันไม่มาแล้วมันไม่มา
มันอยู่กับโน่อีกหนึ่งตัว
กี่พี่ขออยู่กับเองได้ไหม
เออเออ
พี่กี้ดูดิ
พี่เชื่อว่า
ทำไมมันยืนเอ๋อ
ไอ้โน่อย่าไปใกล้
พี่เป๊กพี่เป๊กกลับพี่เป๊กกลับพี่เป๊กกลับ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 
เจอทะเลท็อปปี้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมันจ้องมัน
เออ เออมันตามมาเนี่ย
มันมันจ้องโน่ไปแล้ว มันตาม
โน่ระวังนะมึงมันวับหักคอได้เลยนะ
พี่เป๊กน้องน้องกำลังมาพี่เป๊กเฟี้ยว
ไอ้โน่อย่ามาทะเลท็อปปี้อยู่กับพวกพี่อุ้ยไอ้เหี้ยสีเหลืองวับมาหากูเมื่อกี้นี้มันแบบเห็นหน้าสีเหลืองเลือดอาบมาเลยอ่ะ
หรอ
มันมัน มันน่ากลัว
กู
บอกแล้วมันคลอดลูกได้
กูสั่นเลย
มันคลอดลูกได้
อยากเห็นลูกมันอะ
กลัวแล้ว ไม่กูเพิ่งเจอมันเนี่ย
พี่เป๊ก
กูอยู่คนเดียวปะเนี่ยโอเคใครเนี่ย
อุ้ยสีเหลือง
โอ้ my god my god my god
เมื่อกี้เห็นไหม
my god โอ้ my god
มึงว่า ไอ้โน่หนีนี่
สีม่วงเพื่อน
โอ้เฮ้ยปะพวกไก่
โอ้ยสองตัว
โอ้สองตัวสามตัว
สามตัว
สามตัวสามตัว
สามตัว
สามตัวสามตัวสี่ตัว
สี่ตัว
ห้าตัว
ห้าตัว
หกตัว
หกตัว
หกตัวแล้วหกตัวแล้ว
มันเดินจับพ พี่ไม่ได้พี่กระโดดอยู่เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เราวิ่งเข้าไปหามันอ่ะ
อีโน่โง่เอ้ยโง่
มันมีหกตัว มันมีหกตัวมันมีหกตัว
มันเพียบเลย
มันมาคลอดลูกคลอดลูกไม่เยอะชิบหาย
มันพัก
มันอยู่กับโน่สองตัว
มันอยู่กับพี่อีกสามตัว
โน่มึงล่อไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่จุกเองพี่เอามาให้พี่เดี๋ยวพี่จุกเองไม่ถึงนาทีกูล่วง
พี่ผม มัน มันไม่ได้ตามผมมันมันไม่ได้ตามผม
มันไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้ไม่รู้มันไปไหนไม่รู้แล้วมันไม่ได้ตามผมแล้ว
มันมัน มันไม่ได้ตามโน่
มันน่าจะมาหาพี่ปะ
ไม่รู้อะ
กูไม่หันละกูกระโดดดองๆก่อน กูไม่หัน
เพก ผมอยู่ข้างหลังผมอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังผมอยู่ข้างหลัง
มันกำลังตามพวกเรามาอยู่
แล้ววันนี้เรามีภารกิจล่าท้าผี
เออล่าท้าผีล่าท้า
ใช่ ว่าไงครับพี่ วันนี้เรามีภารกิจล่าท้าผีครับน้องๆวันนี้เราก็จะมาลงคลิปก็จะมีปุ้งกีโตโน่ขอเสียงหน่อยนะครับ
พี่เป๊ก โอ้ย my god สวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้ยัย
เหมือนผีจะอยู่กับเพื่อนนะตอนเนี้ยเท่าที่คิดอ่ะเพื่อนยืนนิ่งเลยอ่ะ
ใจ
เพื่อนน่าจะเออ
เขาวิ่งอยู่หรือเปล่าแค่ว่าชื่อมันไม่ขยับอุ้ยควันอะไรอ๋อควันสมิงโก้กอลัม
ใช่ไงก็ที่เราเกิดไงไปเถอะ โอ้ไม่กิบีสเบดเบด
เซิร์ฟสองเนาะ
ไม่กดนี่ดูดดูดดูด
เพื่อนวิ่งหนีอะไรมาเพื่อน นายวิ่งหนีอะไรมา
ก็
วิ่ง
มึงจะหนีทำไมเลย เรามาล่าอันนั้นทะเลท็อปปี้นะครับ อย่าไปกลัวนะครับ
อะไรช้อปปี้เดี๋ยว
เพราะมันคือ เอ ไอ นั่นเองไอ้เหี้ยเจอแล้วไอ้เจ๊มันไปหากูดเน็ตโอ้ยมันมาหากูแล้ว
พี่ พี่พี่มันคลอดลูกมันคลอดลูก พี่มันคลอดลูก
กูรู้แล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
เกมแหลกเกมแหลกคลอดลูก เฮ้ยบินได้
มันมาหากู
เกมแหลกพี่เกมแหลกคลอดลูกพี่เกมแหลกเท่ากับคลอดลูกพี่จำไว้เกมแหลกเท่ากับคลอดลูก
มันคลอดลูกอีกแล้วมันมาหากูเนี่ยเดี๋ยวมันตามกูอยู่เนี่ย
นี่ลูกมันจะแพร่ไปหมดเต็มแมปเลยก็ได้อะ
มาช่วยกูด้วย ไอ้สัตว์มาหากูดิ
โอ้ พระเจ้า โอ้นินิสโกะไม่ใช่ว่าจะตามฉันมาทำไมเลยนิสโกะสีม่วง
ซื้อยากู
นิสโกะสีม่วง
นาเลลี
นิสโกะสีม่วงเขาตามฉันอยู่
ยาโมจีกา
สงสัยเขาชอบฉันแน่เลยอ่ะอาเฮอ
โด สโว
สุเลเต โอ้
เมื่อกี้แม่งเจอทะเลท็อปปี้ตามตูด
รีบเข้ามาเร็ว มาเร็วโน่
ห้องเต็ม
ห้องเต็ม มันต้องมีคนหนึ่งตายเพื่อเพื่อแลกเพื่อสละเพื่อสละ
มาเดี๋ยวพี่ฆ่าตัวตาย
ไม่ต้อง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 
ให้ไอ้นิวฆ่าตัวตายได้ไหมนิวอ่ะ
ว้าวเรามีเราเจอคัสตาร์ดพร้อมกับคนผูกคอตายนะ
เฮ้ยระวัง
อ้าว
โอ้ยเฮีย
คนผูกคอตาย
โอ้โห
โอ๊ยโอ๊ยโอ้ ตกใจตกใจชิบหาย ว้าวว้าวว้าว
เอามาจริงอ้าวไม่กดเด็ดโอ้โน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 โอ้โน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 ออกไปออกไปจากหัวสมองค่ะโนโนโน
ออกไปหน้าตูด หน้าตูด หน้าตูด
เฮ้ยเพื่อนตายแล้วค่ะแล้ว
ไอ้โน่เร็วเร็วโน่เร็วเร็ว
เออน่ากลัว
เข้าไปห้อง
ไอ้โน่เอา ดีๆไอ้สัตว์กูไม่เล่น
อ๋อไม่ไม่ผิดไม่ผิด
โน่เร็วๆพี่ไม่เล่น
โอ้ยไม่นะมีสีม่วงตามฉันมา
โอ้ไม่นะมีสีอากาศตามโน่มา
กวนตีนไอ้โน่เดี๋ยวมึงจะได้ตามตามจริงๆ
ไม่ได้ โปรตีนมันกินไม่ได้นะคะ
โปรตีนโปรตีน
เอาโปรตีน
เอ้ยเดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจให้เสร็จกันนะครับน้องๆพี่ว่าไวรัสพี่เต็มแน่เลยวะเชื่อปะ
ด้วยการเก็บคัสตาร์ด เก็บคัสตาร์ดพี่
อัดคลิปนานมากเลยอะ
เก็บคัสตาร์ดเก็บคัสตาร์ดเชื่อผมเก็บคัสตาร์ด
โอ้ very good best
เออ
เราต้องไล่เก็บคาสตาร์ด
พี่กำลังจะไปหาไอ้โน่ถ้า
วู้นานเท่าวะ
ถ้าพี่เจอ jump scare ก็คือจบอะ อย่ามานะสา
มันไม่แปลกหรอก
พัทุไอ้เหี้ยสีแดงต่อหน้าต่อตาเลยโอ้โห
อู้ ทิกทอก
กูดีแล้วกูดีแล้ว
น้องอยู่บนต้นไม้นะ
โน่เดี๋ยวพี่โลไปหา
ทิกทอก เว้ยใครว่าเนี่ยผูกคอตายไม่ดีไม่ดีอย่าคิดสั้นสิวะโอ้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ไอ้โน่เร็วๆรอด้วยโน่พี่ขึ้นไป
พี่เป๊ก
อะไรน้องอยู่บนต้นไม้
ด้วย
ทำอะไร
พี่เป๊กพี่เป๊กมาหาผมมาหาผมมาหาผมผมปลอดภัยสุดละผมปลอดภัยสุดละมาหาผมผมปลอดภัย
ไอ้โน่ กูไม่มองด้านบนฟ้าพี่ไปหาเพื่อนละ
เฮ้ยผมจะคัสตาร์ด
ไอ้กีหนีก่อนไอ้สัตว์โอ้โหเริ่มเถื่อนขึ้นไอ้โน่หนีก่อนแล้วกู
เออ
ดู
ไม่
ชิบหาย
ดูโน่อยู่ไปพี่เป๊กหันขึ้นมา
อุ้ยหิวหิวหิวใครหิวใครจะหิวกู
เพื่อน
พี่เป๊ก
ฆาตกรเนี่ยล่ะ
พี่เป๊กเห็นโน่ไหมพี่เป๊กจะปีนเหรอ
กูเห็นละเออ ไอ้โน่
พี่เป๊กหันมาดูโน่ดิ
ไอ้
นี่มันทาซานนี่ว่ะ
อย่าลาซาตอนนี้เลย
มันมันขึ้นมาฆ่าเราได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้มัน เอ ไอ มันปีนมันปีนต้นไม้ไม่เป็น
มึงลืมไปแล้วเหรอไอ้โน่
ปีนอะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์กูรู้ว่า
เฮ้ยทุกคนเขาไหม
ชึบอะชึบอะชึบนี่อะชึบเนี่ยโหดจัดจัดทาซานปีนต้นไม้
เอ้ย หันมาดูโน่ไหม
โอ้ยเชี่ยตัวเลยเนี่ยตกใจ โอ้ย
เอ้ยเราต้องทำตัวใหญ่ๆก่อนแบบนี้
สบายมาแล้วฟัก
ทุกคนไปแล้วไปไปพบกันไปด้วยกันไปด้วยกันตามมาตามผมมาเดี๋ยวผมพาไปเอาคัสตาร์ด
ไม่ไม่ไป
มาเถอะมาเถอะ
กูจะอยู่บนนี้ไอ้สัตว์
ไปพี่เป๊กมาโน่ขึ้น
มาเถอะไอ้หน้าตูด
ไป
ให้
กลับมาไอ้หน้าตูด
ไม่ต้องพี่ขึ้นได้ละ
กลับมาไอ้หน้าตูดไปเร็วไปเร็วตามล่าผีกันต่อ
มาแล้ว
อ๋อ
ไปเร็ว
ไปแล้ว
ไม่เรามีภารกิจโน่ต้องทำภารกิจให้สำเร็จ
โน่ไม่ไปโน่ไม่
แม่นแล้ว
โน่กลัว
ไม่ต้องกลัว
โน่อยู่
มากับพวกพี่ไม่ต้องกลัวเพราะพวกพี่ตายอยู่แล้ว
โน่โน่ เอ้าเอาตกต้นไม้แล้วคือ
เร็วๆไอ้โน่เร็วๆเดี๋ยวอยู่คนเดียวตายนะมึง
เร็วๆเลยไอ้หน้าตูด
คือต้นไม้ใหญ่ดีกว่า
เอาจริงๆผีมันปีนมันปีนมันปีนต้นไม้มันปีนต้นไม้ได้แต่มันโอ้โห
แต่แต่มัน
โอ้กูดเน็ตเลยไอ้สัตว์สามตัว
ทุกคนมาหา TikTok มาหา TikTok มาหา TikTok มาหา TikTok
ไม่รู้นี่
TikTok หนึ่งสามแปดอะมาหามาหาทิกมาหาเขาเขารอเขารอนี่ไว้ให้อยู่ เขารอไอ้พวกอะไรนะเทเลทับบี้ผีมาดูดิมาดูดิมาหาผมดิ
เทเลทับปี้
เขารอเขารอผีอยู่เขารอผีอยู่
พี่หาอยู่
เขาทำอะไรน่ะ
ไอ้กีมันหายไปแล้วว่ะพี่หาเองไม่เจอเนี่ยใช่ไหม
ผมผมอยู่ตรง TikTok อะตรง TikTok นั่นแหละไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมทำไมเขาทำไม
ผมอยู่ตรง TikTok ผมอยู่ตรงนี้
อุ้ย ดูดิ
อยู่ตรงนี้
เฮ้ยทำไมผีฆ่าเขาไม่ได้
ตรง TikTok ไม่รู้อะเพราะตอนนี้ดีโน่เพราะดีโน่ก็อยู่กับผมใช่ไหมดีโน่
เขาบัก ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยมีคำว่าดูดเวด้วยอ่ะ เดทเวโอเขาล่อทิกทอกไว้โอ้โหเขาล่อไอ้ฆาตกรไว้ขอบใจมากเพื่อน
โน่ตัวเล็กเกินไปนะเนี่ยโน่ตัวแค่ ไม่แต่มันมีตั้งหกตัวเจ็ดตัวเลยนะ
ใช่ ที่เราเจอเมื่อกี้นี่ไงผมอยู่ผมอยู่กับโน่อยู่กับโน่ผมอยู่กับโน่
กีอยู่ไหนน่ะ กีมาหาพี่ก่อนดิ ไอ้กีมาหาพี่ก่อนอ้าวไอ้สัตว์
อุ้ยเชี่ย
อุ้ย
เจอเหรอทะเลท็อปปี้เหรอ
อุ้ยเชี่ยเก็บโดนเข้าไปแล้ว
โน่เดี๋ยวพี่ล่อเองโน่มาหาพี่เดี๋ยวพี่ล่อเอง
พี่มันอยู่มันอยู่กับพวกผมมันอยู่กับพวกผมมันอยู่กับพวกผม
ใช่ ใช่ตอนนี้มันกำลังตอนนี้ตอนนี้มันกำลัง
มึงอย่าพึ่งเลยกูว่าทะเลท็อปปี้ไล่ล่าพี่แล้วล่ะตอนเนี้ย
กดตรงนี้ดิกดตรงนี้ ชัดชัดขึ้นมันจะเป็นภาพชัด
ทำไม
ใช่แล้วกูกำลังจะฉี่แตกแล้วเนี่ย
ทำไมทุกคนหน้าเวอร์เหรอ
จะฉี่แตกแล้วนะครับน้องๆของจริงไม่ได้พูดเล่นกี่เอ้ย
ทุกคนไปหาวินัย ไปหาวินัย ไปหาวินัย
พี่ทำอะไรอยู่กระโดดอยู่
ทำไมโน่ตัวเตี้ย
กระโดดที่ <coughs> มึงย่อไงโน่
เออเนาะแต่มันวิ่งไวขึ้นนะ
ใช่วิ่งไวขึ้นมากเลย
เอาว่าไงครับผมวิ่งไวนะ
อ้าว เฮ้ยโน่โดน jump scare สีม่วง
ไปหาวินัย เชื่อผมไปหาวินัย วินัย ตอนนี้วินัย
หวัดดีโน่หวัดดี
มันมีมันมีตัวสีม่วง jump scare โน่
ทุกคนไปหาวินัย
หวัดดี
วินิสวินิส
ไอไอกี่โดนโดน
วินิส
jump scare ว่ะ
มันชื่อ
ยังยังไม่โดนยังไม่โดนผมยังรอด
อ้าวหลุด
อ้าวไอสัส
อุ้ย
เข้าห้องไอ้นะคุณโอ้ใจเย็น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 
คลิปมานานไปโอ้โหกี่พี่ทำคลิปนานมาก
โน่เข้ามาใหม่